สวัสดีค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยตื่นขึ้นมาแม่ต้อยก็สิพาเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะ ก็จะมาเฮ็ดอาหารให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะ ก็จะมี นี่แหละค่ะ เป็นผัก นี่แหละค่ะ แล้วก็ นี่ด้วย ผัดผักรวม โอ้ยกล้องข่อยไหม ขาตั้งกล้อง ข่อยก็จะแม่นทุลักทุเล เนาะค่ะ เขาก็จะมาซอย หมูเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ต้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะมา นี่ค่ะ ก็จะเฮ็ดเนาะค่ะ โอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
เฮ็ดจังได
หั่นหมูค่ะ
น้ำแข็งมาแม่
มีอยู่ถังนั่นล่ะ ลูกชายข่อยก็นอนเว้น นั่นเด้ นะค่ะหานั่นน่ะค่ะนะฮะชายรูปหล่อข่อย อันน่ะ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  ชายรูปหล่ออันเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นอย่าผ่านเด้อนะ มานั่งเฝ้าแม่ต้อย เพิ่นค่ะ ลูกชายตัวหนึ่งก็นอนอยู่พุ่น นอนเฉยเต้ยเว้ยบ่ สนใจกับผู้ใด สนใจกับไอ้เต้ ไอ้เต้ ทำการหั่นผักเอามาเต้หนี หนีเข้ามาลูกไปไปไป
บ่แล้วไปหนีเลย
แม่ต้อยก็บ่มีอิหยังเฮ็ดให้เบิ่งหลายเนาะค่ะ นอกจาก อาหาร วันนี้เฮาสิได้เมนูอะไร เตือนเช้า ทีมงานลูกเต้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าเนาะค่ะ หันมาทางพี่ดีกว่า เฮ็ดกับข้าวแต่เช้าเนาะค่ะ ทีมงานลูกเต้าเฮาก็จะมี ออกไป ทำการแสดงทางใดบุแม่ต้อยก็ยังบ่ฮู้เนาะค่ะ หลังจากที่ว่าหดน้ำต้นดอกไม้แล้วแล้วเนาะค่ะ แม่ต้อยก็จะมาเข้าครัวหุงข้าว แล้วก็เฮ็ดแนวกิน เดี๋ยวไว้แม่ต้อยขอตัวหั่นเนื้อหั่นหมูก่อนเนาะค่ะ หั่นผักก่อน เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอน เฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ มาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งคะน้ามันน่ะ คะน้าใหญ่ คะน้ายักษ์ค่ะพี่น้อง เอ้ย ออนซอนต้นคะน้าคะน้าละ เนี่ยละ วันนี้แม่ต้อยจะผัดคะน้าค่ะ ผัดคะน้าใส่หมู ค่ะ แล้วกำลังปอกคะน้ายักษ์ค่ะ คะน้ายักษ์ คะน้ากรอบเนาะค่ะ ผัดแล้วมันจะกรอบดีดี อ่อนเด้ค่ะนี่ อ่อนบ่ได้แก่เลยค่ะนี่ เนี่ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ เนี่ยล่ะค่ะ แบบใหญ่แบบแซ่บแบบกรอบพร้อมค่ะ ลอกคะน้า นะคะ เอ้ย ตานซ่อนบ่พี่น้อง มันซ่อนต้นคะน้าบ่เบิ่งแน่ล่ะ มันจะต้นใหญ่ๆ อย่างเนี้ยล่ะ ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ เราก็จะเฮ็ดเมนูผัดผักรวมเนาะค่ะ ให้ทีมงานเฮา ซ่อนคะน้าพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนต้นคะน้าพี่น้อง ผักคะน้าเดียวนี่กำลังถืก กำละ 20 บาท นี่ 20 บาทค่ะ กำละ 20 บาท เบิ่งแหน่ ได้บักหลาย เดี๋ยวจะเอาไว้พ้อกันตอนผัดแม่ต้อยขอตัวหั่นผักก่อนเนาะค่ะ ขอตัวหั่นผัก เห็นไหม โอ้ย ไฟข่อยคือคอยว่ามันแก๊สมันสิ ค่ะเฮาก็มาต่อเนาะค่ะมาต่อผัด อันนี้ ตอนที่แรกผัดคะน้าไปแล้วนะคะบัดนี้แม่ต้อยก็จะพาผัดเส้นค่ะ อะไรเครื่องปรุงเขาก็จะผัดเส้น ใส่ผักรวมเนาะค่ะแล้วก็จะมีคะน้าพร้อมค่ะ เป็นเมนูผัดเส้นเนาะค่ะแล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะเป็น นึ่งลูกชิ้นค่ะ นึ่งลูกชิ้น ยังได้กับเป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงานเฮากิน นี่ก็เป็นอย่างที่สองแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่แม่ต้อยก็ผัดคะน้าไปแล้วเทื่อนึง ผัดคะน้าแล้วก็จะมาผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะ เขาก็จะคั่วหมูก่อน แม่ต้อยจะผัดใส่หมูบดเนาะค่ะ ใส่หมูบด ผัดกระทะใหญ่เนาะค่ะ วันนี้แม่ต้อยลงมือเองค่ะเหมือนแม่ต้อยลงมือเองเลย เพราะว่า แม่เตี้ยเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะแม่เตี้ยเพิ่นพักผ่อน วันนี้แม่เตี้ยลางานค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสหอยเนาะค่ะ ซอสหอย แล้วก็ใส่น้ำตาลไป จักหน่อยๆ ค่ะเครื่องหวานจักหน่อยนึง แล้วก็เติมด้วยรสดีอีกหน่อยๆเนาะค่ะ เราก็จะคั่วหมูให้มันสุกก่อนค่ะ แก๊สก็สิเป็นช่วงที่อยากเหมือนล่ะอ่อนแน่จักหน่อย ให้มันแก๊สให้มันเหมือนซะก่อนเนาะค่ะ หนึ่งลูกชิ้นเฮาบ่แม่นสุกแล้วบ่โอ้ไข่โอ้ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว รถดี มาปิดแก๊สให้แม่เนี่ย ย่านนั้นเบิ่ม ปิดให้แม่เนี่ย เออ เนี่ย ปัญหาผู้อื่นปิดมันคือบ่เบิ่ม หาลังแกไปปิดเบิ่มรถแม่ต้อยกับย่านเพราะแม่ต้อยคือกัน ขัวหมูบดให้มันสุกก่อนนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ผักรวมเนาะค่ะ เรียบร้อย หมูสุกแล้วเราก็จะเอาผักลงค่ะ ผักลงจะมีไอ้ มีกะหล่ำมีแครอทมีหอมหัวใหญ่เนาะค่ะ ลงเลย มาต่อกันเนาะค่ะ เราก็จะพัดผักให้มันสุกก่อนเนาะค่ะ โอ้ เปิดฟ้านี่เนี่ย อุ้ยอากาศร้อนพี่น้องมันเว้น ร้อนร้อนร้อนอากาศร้อน ผัดวุ้นเส้นย่างดูในจักหน่อยเนาะค่ะ อากาศร้อนค่ะพี่น้อง ผักสุกแล้วเขาก็ จะเอาเส้นลงเนาะค่ะ ลุงบี ขวดเบียร์ มันบอกว่าเป็นซีอิ๊วเลยเนาะ ค่ะ ผัดวุ้นเส้นเฮาก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นตากินคักบ่ค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยสายเดี่ยว อันนี้ก็เป็น ผัดรวมเนาะค่ะ ผัดคะน้าคือกัน ผัดคะน้าผักรวม ทีมงานเฮาก็ตักไปกินแหน่เล็กน้อยแล้ว ก็เหลือส่ำนี้เนาะค่ะ บัดแม่ต้อยก็มาผัด วุ้นเส้นต่อค่ะ ผัดวุ้นเส้นแล้วก็จะมี นึ่งลูกชิ้นพร้อมค่ะ นี่เป็นเมนูหนึ่งเนาะค่ะสำหรับ ทีมงานเฮามื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันแม่ต้อยกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ ว่าแม่ต้อยจะเฮ็ดอิหยังสู่ทีมงานเฮากินเนาะค่ะ ก็มีแต่เรื่องอาหารอาหารล่ะ ย้านลูกเต้า บ่อิ่มบ่เต็ม ย้านลูกเต้าบ่อ้วนเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ